ได้เวลาเฉิดฉาย แฟนๆเฮ ช่อง 3 เตรียมดันน้ำฟ้า ธัญญภัสร์เป็นนางเอกละครหลังข่าว กำลังจะได้เป็นนางเอกละครหลังข่าวแบบเต็มตัวแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวยิ้มสวย อย่างน้ำฟ้า ธัญญภัสร์ ภัทรธีรชัยเจริญ พอได้บวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่องใหม่อย่างรักท่วมทุ่ง ทางช่อง 3 แล้ว หลังก่อนหน้านี้เคยเป็นนักแสดงร่วม และนางเอกละครเย็นมาแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ประกบพระเอกคู่จิ้นเก่าอย่างออกัส วชิรวิทย์ด้วย หลังเคยร่วมงานกันมาแล้วในละครแม่ครัวคนใหม่ซึ่งเป็นละครเย็นที่เรตติ้งสุดปังด้วย ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยภาพบรรยากาศการบวงสรวง พร้อมแคปชั่นว่าบวงสรวง #รักท่วมทุ่ง ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับที่น่ารักสำหรับกำลังใจนะคะ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าขอให้ปังๆเลยค่ะ ละครที่อยากดูมากที่สุด ขอให้ละครดังปังๆค่ะ #รักท่วมทุ่ง คิดถึงออกัสน้ำฟ้า ขอให้รักท่วมทุ่งออกัสน้ำฟ้าเฮงเฮงปังปังทั้งในประเทศและต่างประเทศ บวงสรวงแล้ว รอส่งความรักให้ออกัสน้ำฟ้าและรักท่วมทุ่งดังๆปังๆเลยนะ รอแล้วปังแน่นอน งานนี้ก็ทำแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ พอน้ำฟ้าออกัสกำลังจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง แถมเรื่องนี้น้ำฟ้ายังได้เป็นนางเอกละครหลังข่าวครั้งแรกด้วย